สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับก็มาอยู่ใน xshot Server จีนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูปืน Flashpoint แปดจุดห้า ดาวนะครับ เห็นท่าถือปืนเราก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นปืนไหนนะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนนี้จะเป็น Flashpoint ตัว แปด ดาวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนจะเป็น Flashpoint ตัว แปดจุดห้า ดาวนะครับ ก็แจกให้เล่นฟรี เจ็ด วัน อันนี้น่าจะแจกนะครับ โอเค คุณสมบัติผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันได้อะไรมาเพิ่มเติมเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่สำคัญครับ ผมจะเอาไปเล่นในโหมด พี วี อี ครับ เพราะว่าคุณสมบัติมีเขียนในโหมด พี วี อี ไว้ แต่ไม่รู้ว่าคุณสมบัติตัวนั้นมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เห็นมีคนบอกว่าปืนกระบอกนี้มันเล่น พี วี อี เบานะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเบาขนาดไหน เพราะฉะนั้นผมก็จะเอามาเล่นแค่ประตูผีสามก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าไปเล่นอันยากๆเดี๋ยวมันจะไม่ผ่านนะครับ โอเค คลิกขวาซูมยิงได้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายยิงไม่มีแรงดีดนะครับ แม็กกระสุนสำรองไม่จำกัดแน่นอนนะครับ กระสุนแม็กหน้าก็ให้มาเยอะเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นปืน next gen นะครับ สามารถ reload กระสุนเองได้นะครับ โดยไม่ต้องกดตัว R นะครับ เห็นไหม หลอดกระสุนมันจะเพิ่มขึ้นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ที่ผมทราบนะครับ ก็คือปืนนี้ไม่มีแรงดีดแล้วนะครับ แล้วก็ยิงเบามากนะครับ มันเบาแบบ มันเบามากอะเบามากครับทุกคน อันนี้แค่แบบว่ามอนธรรมดานะ มอนธรรมดายังไม่ตายเลยนะครับ แสดงว่าน่าจะเบาอย่างที่เขาว่ากันจริงนะครับ เบาแบบเบาถึงขั้นที่สุดนะครับ ไอ้เหี้ย มันเบานะ มันเบาแบบเบาเกิน หรือว่ามันต้องไปเล่นด่านอื่นวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลอง test ก่อน test กับบอสดิ ไอ้บอสกะโหลก ดูสิว่ามันจะผ่านได้ไหม ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวเราไป ไปลดอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน ก็คือเราจะไม่เล่นประตูผีสามนะครับ เราจะไปเล่นเฟียกัน จัดไปครับผม ไป อันนี้เราวิ่งไปตามทางนะครับ อาจจะมีแวะเก็บบ้างเล็กน้อยนะครับ ไปครับ ไปครับ โอเค วิ่งผ่านไป วิ่งผ่านไป วิ่งช้าเหลือเกินครับตอนนี้ วิ่งช้าจ้าด มันน่าจะมีแบบว่าประมูลมีดหมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เซิร์ฟเวอร์จีนอ่ะมันมีประมูลปะวะ ประมูลเอาของเกียร์เหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทย ลองยิงดู เข้านั้นละพัน เอาเมาเมาแป๊บนึง ยิงหัวนั้นละพัน นัดละพันจริงปะวะ เอาใหม่ทีหนึ่ง อ่ะยิงหัวนะครับเข้า หนึ่งพัน นะครับ แต่สังเกตที่หลอดครับผม หลอดเลือดคือ ขยับช้ามาก ช้าแบบ ช้าไปเลย แล้วถ้าสมมุติว่าผมเอาแชมเปี้ยนมายิงอะ เข้านัดละพันสาม มันแตกต่างแค่ ไม่กี่ร้อยแต่ว่า ไอ้ปืนหาเนี่ยเสือกแรงกว่า พันห้าพันหกเลยวะ ไม่ได้แตกต่างกันแค่สองสามร้อยเนี่ย ก็ ถ้าเอา Flashpoint แปดจุดห้า มาเล่นเนี่ยผมว่า ไม่น่า work นะครับถ้าเอามาเล่น พี วี อี หนักๆน่าจะเหมาะกับ พี วี พี ซะมากกว่านะครับ ผมว่าโหมด Fear นี่แหละน่าจะเบาสุดแล้วนะครับด่านเบาๆถ้าเอาพวก Fear ง่าย Fear ยากมามันก็เบาเกิน ผมว่านี้แหละน่าจะพอเหมาะนะครับ Fear ตำนานโอเค ยิงมอนพวกนี้แม่ง นัดเดียวก็น่าจะตายแล้วมั้งเดี๋ยวลอง test หน่อยดิไอสัตว์ไม่ทันได้ยิง เอาเอาเอาสัตว์เลี้ยงแม่งทำงานเอา คือยิงไม่โดน โอเคนัดเดียวตายนะครับไอพวกนี้ ไอพวกนี้ก็โอเคยังดีที่ตายให้กู ยิงทะลุไหม เหมือนจะไม่ยิงทะลุหรือเปล่าเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่ง มันต้องยิงทะลุดิอ๋อยิงทะลุนี่ว่า ทะลุครับทะลุ ทะลุปะวะ ผมว่าไม่น่าใช่แล้วแม่งไม่ทะลุนี่ว่า ถ้าทะลุมันต้องตายดิมันต้องตายพร้อมกันดิอันนี้แบบว่า มันไม่ใช่แล้วนะครับ สุดยอดครับปืน แล้วก็กดคลิกขวาซูมยิงยิงไม่มีแรงดีดนะครับโอเครู้เรื่อง กระโดดยิงก็ไม่มีแรงดีดเหมือนกันเฟี้ยวจ้าด เฟี้ยวตรงไหนวะเดี๋ยวนี้พวกปืนแปดดาว แปดจุดห้า ดาวแม่งทำไม่มีแรงดีดหมดแล้ว มาบอสของเรามาแล้ว แล้วยิงบอสมังกรสองหัวนี่จะรอดเหรอวะ อันนี้คือไม่รู้นะ ยิงไปเลย หมดแม็กแม่งยังไม่ เออเปลี่ยนร่างให้กู นึกว่าไม่เปลี่ยนให้ ทะลุถึงตัวหลังไหม ไม่ถึงว่ะ ชิบหายแล้วแม่งไล่บี้ผมครับตอนนี้ ปืนนี้ไม่สามารถยิงทะลุตัวนะครับ ยิงทะลุตัวไม่ได้ ยิงแม่งไปเลยครับผมโอเค ถ้ามันยิงทะลุตัวไม่ได้ก็ยิงแค่นี้แหละ เฮ้ย หรือเป็นเพราะว่าปืนมันสามารถ ทำชิ้นส่วนเอาไปหลอมได้ฟรีวะมันเลยทำแบบว่าไม่ไม่ต้องแรงมากอะไรขนาดนั้น แต่ปืนกระบอกอื่นๆมันก็แรงอะ ทำเป็น skin แยกจะดีกว่าไม่ต้องไปทำ แปดจุดห้า หรอกจริงๆนะ แค่นี้ก็พอแล้ว เคลียร์มอนไป ไอ้บอสหมัดไฟไม่อยู่หรอวะ หรือว่ามันเปลี่ยน ก็ไม่ได้เปลี่ยนนี่วะแสดงว่ามันน่าจะเอาออก ถ้าเกิดมอนธรรมดาเลือดน้อยๆเงี้ย ยิงยังไงแม่งก็ตายอยู่แล้วนะครับปืนนี้ แป๊บนึงเปลี่ยนกระสุนก่อน ปิงแดกหนักมาก ยิงเลยครับ อือหือ มันลำบากก็ตรงนี้แหละแม่ง ยิงไม่ทะลุตัว ฟ้าผ่าน่า ยิงแม่งไปเลยครับ โอ้โหตัวใจแอนก่อนแม่งจะตายอย่างนาน ยิงไปเลยครับ เรากดลากยิงค้างไว้ มันลั่นเร็วปะหรือว่าไม่ลั่นเร็ว ก็ลั่นเร็วนี่หว่า ไปครับยิงครับคราวนี้แม่งมากันสามตัวเลย ไหวอยู่ ไหวอยู่ครับไหวอยู่ครับปืนผมไหวหรือเปล่าเนี่ย ยิงแม่งมาเลยครับเอ้ยยิงไม่ออก โอ้โหมึงจะตายชาติไหนเนี่ย โอ้นี่คือแค่เฟียตำนานนะเว้ย ไอ้เหี้ยแค่เฟียตำนานเฮ้ยน้อง มันก็ไม่น่าขนาดนี้ป่ะ ไม่ตายให้กูเลย นี่มันต้องมีระเบิดคูณ damage เว้ย นี่แหละของจริงของแท้ แตกครับแตกสอง ปะมึงแตกสามโอเค อันนี้ตายได้เพราะว่ามีระเบิดคูณ damage นะเนี่ย โอเคครับ บอสมังกรสองหัว ดูซิว่า จะรอดไหมกับปืนเนี่ย ถ้าไม่รอดนะแต่ผมควัก ปืนไอ้นี่มาอะไรวะปืนแชมเปี้ยนใช่ปะ เดี๋ยวควักแชมเปี้ยนมายิง ถามว่ามันผ่านได้ไหมมันผ่านได้แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะช้านะครับ เกือบจะไม่รอด เอาทำไมเกมคุณหน้าจอพับ ไอ้เหี้ย ตั้งป้อมปืนช่วยแล้วก็ปาระเบิดช่วยครับ ผมว่าไอ้ป้อมปืนเหี้ยนี้ยังแรงกว่าอีกแรงกว่าปืนเหี้ยนี้อีกนะครับ พระเจ้า โอเคเป็นกระสุนครับผมสามารถหลบหลังป้อมนี้ได้ไหม ไม่น่าจะได้วะขนาดวิ่งยังวิ่งทะลุเลยไอชิบหาย นะครับเป็นกระสุนครับ ว่าจะใช้แชมเปี้ยนแต่ว่าคงไม่ต้องใช้แล้วมั้งเรามีป้อมปืนช่วยครับ ไปยิงเลยครับ ก็ยังดีที่ปืนนี้มันยังลั่นเร็วให้ หลบก่อนอืมหลบได้ว่ะ ไอ้แต่เนี้ยหลบไม่ได้ แม่งลูกใหญ่เกิน รอ Fear of Death อย่างเดียว เป็นกระสุนรอครับ ระเบิดผมอยู่ไหน โอเค Fear of Death มาครับอืมแล้วก็ยิงแม่งไปเลยครับยิงเข้าข้างใน ยิงไปเลยครับ หมดหลอดไหมหมดหลอดไหม ไม่หมดว่ะโอเคไม่เป็นไร มีสัตว์เลี้ยงช่วยครับ มันก็ดีตรงนี้แหละ แป๊บนึงขยับตัวไม่ได้ ลบอืมสัตว์เจอ น้ำแข็งก้อนใหญ่ คราวนี้มันเอามอนมาแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้มีดเคลียร์ดีกว่า เอ้ย ไม่ต้องก็ได้มั้ง ป้อมมันเคลียร์ให้แล้ว โอเค ใช้ประโยชน์จากป้อมนี่แหละ ถ้าไม่มีป้อมปืนนี่คืออยู่ไม่ได้ บอกเลยแม่งกว่าจะจบ กว่าจะจบให้กูคือนานมาก ไปครับ มีดเคลียร์มอนเหมือนเดิม step เดิม ต้องเคลียร์มอนครับ อย่าให้มันฮิวเลือด โอเค ยิงแม่งไปเลยครับ เอาตัวนี้มี skill Z ด้วย เออแจ๋วว่ะ มันก็อัดแม่งเลยครับ ปืนของเราก็ทำหน้าที่ไป โอ้รอบนี้แม่งมาเยอะเว้ยเฮ้ย มาเยอะกันน้อง โอเค มาเยอะแค่ไหนก็เจอป้อมปืนตัวแรงของเรา ที่จริงเหมือนจะมีแรงกว่านี้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวรอหามาได้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้ดูกันนะครับ โอเคก็จบกันแล้วนะครับสำหรับปืน Flashpoint แปดจุดห้า ดาวนะครับ หวังว่าปืนนี้คงจะไม่มีธุระอะไรกับเราอีกแล้วนะครับ